โอ้โห ใกล้แล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหมือนว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกลงกับเบิร์นลี่ย์รอเบซิคตัสปล่อยตัวเว็กฮอสได้แล้วนะครับต้องมารอดูนะครับ สื่อจากอังกฤษอย่าง Sky Sports ครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนี้ทำข้อตกลงหลักกับเบิร์นลี่ย์เรื่องการยืมตัววูสเวกฮอสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่รอให้เบซิคตัสยุติสัญญายืมตัวก่อนนะตอนนี้ และในรายงานบอกว่าหากเบซิคตัสยกเลิกสัญญาให้เรียบร้อยแมนยูก็จะสามารถยืมตัววูสเวกฮอสจากเบิร์นลี่ย์ได้ทันทีเพราะว่ามีการบรรลุข้อตกลงในหลักการกันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก็มีการเปิดเผยว่าแมนยูจะจ่ายเงินชดเชยให้เบซิคตัสจำนวน3ล้านยูโรแล้วก็ทางสโมสรเบซิคตัสเองเนี่ยต้องการได้กองหน้ามาแทนที่ซะก่อนนะครับถึงจะยอมยกเลิกสัญญายืมตัววูสเวคฮอสให้แมนยูนะครับเราต้องบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดที่เบซิคตัสเองวูสเวกฮอสก็ไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเพราะว่าต้องการเลี่ยงอาการบาดเจ็บก่อนที่จะส่งตัวไปให้แมนยูในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังพร้อมแล้วนะครับพร้อมย้ายไปล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเป็นยังไงครับเนี่ยตอนนี้แมนยูชัดเจนมากๆครับอยากได้วูสเวกฮอสจริงๆนะครับนักเตะร่างโยงคนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับดีลนี้จัดมาเลยครับวัยรุ่นสำหรับเด็กผีเด็กแมนยูนะจัดไปเลยฮะ